เรื่องก็เริ่มจากนางเอกนักศึกษาจบใหม่สุดเปิ่นที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งาน แต่ดันเดินไปชนกับยายตัวร้ายสาวมั่น ดีกรีนักเรียนนอก เลยโดนดูถูกไปหนึ่งกลุ่มตามสูตรละครเป๊ะๆ พอเข้าห้องสัมภาษณ์ไปเจอกับพระเอกสุดหล่อ ก็แนะนำตัวแบบสั่นเป็นเจ้าเข้าจนน่าเวทนา ฝ่ายชายก็ถามอะไรไม่กี่คำแก้เบื่อ ก่อนจะบอกหน้าตายว่า ยินดีด้วยคุณผ่านแล้ว เท่านั้นแหละ นางเอกก็ดีใจเวอร์วัง พร้อมถวายชีวิตให้บริษัททันที แต่เรื่องมันพีคตรงที่เขาไม่ได้หางานให้ทำแต่หาเพื่อนร่วมห้องจ้ะ ห้องสัมภาษณ์งานจริงน่ะอยู่ข้างๆ และเพิ่งจบไปเมื่อกี้เอง พระเอกก็เลยประกาศสถานะใหม่ให้เสร็จสรรพว่าเราสองคนเป็นเพื่อนร่วมบ้านกันนะทำเอานางเอกอึ้งไป ย้อนกลับไปสมัยมัธยม มีผู้ร้ายหน้าโง่สองคนโผล่มาหาเรื่องนางเอก บอกว่ามีคนสั่งเก็บ โทษฐานที่ไปขวางทางใครมาก็ไม่รู้ แต่ก่อนจะลงมือดันเกิดปิ๊งความสวยนางเอกซะก่อน เลยจะขอชิมก่อนค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ในมุมมืด ปรากฏร่างพระเอกโคตรหนังสุดเท่ที่ยืนพิงกำแพง สูบบุหรี่ทำหน้าหล่ออยู่นานสองนาน รอจังหวะให้ผู้ร้ายจับตัวนางเอกได้ก่อน ถึงจะยอมขยับตัวไปหยิบท่อนเหล็กมาฟาดโจรจนสลบใน2 วินาที โชว์เทพไปอีก ช่วยเสร็จก็เก๊กต่อตามระเบียบ จัดเสื้อผ้าให้นิดหน่อย แล้วบอกเสียงเรียบว่า ทีหลังอย่าออกมาเดินเล่นตอนกลางคืน ก่อนจะเดินจากไปอย่างคูลๆทิ้งให้นางเอกยืนงง นี่มันพรหมลิขิตหรือละครจัดฉากกันแน่ ตัดมาปัจจุบัน นางเอกดูนามบัตรของพระเอกในมือ ด้วยความสงสัยบางอย่าง ก่อนจะขี่สกูตเตอร์กลับห้อง แต่หารู้ไหมว่า มีคุณนายปริศนาในรถหรู สั่งลูกน้องจับตาดูอยู่ ตกดึกก็โทรคุยกับพ่อเสียงใสว่า ชีวิตดีดีมีที่พักอยู่กับเพื่อน แต่ความจริงคือนั่งซุกตัวอยู่ในห้องเช่าเท่ารูหนู แล้วพอฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียว ก็วิ่งโร่ออกไปเพราะแมวหาย ก่อนจะเจอเจ้าของบ้าน อุ้มแมวมาด่าไฟแลบว่า แมวตัวดีของเธอ ไปกระโดดถีบหน้าแขกคนสำคัญของฉัน สรุปคือโดนไล่ออกจากบ้านเช่ากลางดึกไปเลยจ้า ยืนกอดแมว รับบทนางเอกอาภัพวนไป งานก็ยังหาทำไม่ได้ นางเอกลากกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบในคืนฝนตก ทันใดนั้นก็มีสาวสวยปริศนาโผล่มากางร่มให้ บอกว่าลั่วหวินเหอส่งมารับกลับบ้าน แต่นางเอกผู้หญิงในศักดิ์ศรีทั้งที่ไม่มีที่จะไปก็เชิดหน้าใส่ บอกว่าฉันไม่มีบ้าน แล้วสะบัดบ๊อบเดินหนีไปทั้งที่ตัวเปียกปอน แต่ยังไม่ทันได้สามก้าวรถหรูคันหนึ่งก็มาจอดปาดหน้า พร้อมกับพระเอกหนุ่มหล่อที่ไม่พูดพร่ำทำเพลง ลงมาอุ้มนางเอกในท่าเจ้าสาวแล้วยัดเข้ารถไปเลย พออยู่ในรถ นางเอกก็สวมบทนางเอกเจ้าน้ำตา แย่แล้ว โรคจิตหรือเปล่า แต่พอจะหนีประตูก็ดันล็อก เลยเปลี่ยนโหมดเป็นนางสู้ ในเมื่อไม่มีอะไรจะเสีย ก็ขอลองดีกับคุณหน่อยแล้วกัน รถมาจอดหน้าคอนโดหรู ที่นั่นคุณป้าแม่บ้านสายเมา รีบเข้ามาเตือนนางเอก ให้ระวังเศรษฐีไม่เอาไหน ที่เช่าบ้านนี้10 ปี โดยไม่รู้เลยว่าพ่อเศรษฐีคนนั้นยืนทำหน้าตายอยู่ข้างๆนางเอก พอพระเอกเริ่มรำคาญบทสนทนา ก็เลยคว้าข้อมือนางเอกลากเข้าบ้านไป ทิ้งให้คุณป้าแม่บ้าน ยืนงงก่อนจะรีบโทรไปฟ้องท่านประธานลั่ว พระเอกประเคนให้ทุกอย่างกับนางเอก ตั้งแต่ห้องนอน ยันอ่างอาบน้ำอัตโนมัติ นางเอกก็ระแวงตามสูตร แต่พอเห็นอ่างฟองสบู่ก็เคลิ้ม ลืมไปเลยว่าเพิ่งเจอผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ ส่วนพระเอกของเราพ่อสาวเจ้าลับตา ก็ไปนั่งเล่นกับแมว กำลังฟินอยู่ดีๆ ได้ยินเสียงนางเอกกรี๊ด เลยรีบเปิดประตูเข้าไปดู เห็นเธอนั่งอยู่บนพื้น และด่าว่าเขาโรคจิต พระเอกถามนางเอกด้วยความเป็นห่วง คุณไม่เป็นไรนะ นางเอกก็ตกใจสิคะ ตวาดแวดใส่ พระเอกกลับช้อนอุ้มเธอในท่าเจ้าสาวขึ้นมา แล้วพาไปส่งที่ห้องนอน จังหวะนี้นางเอกก็มีใจสั่นเบาๆ อุ๊ย ก็หล่อดีนะ ก่อนจะรีบดึงสติตัวเองกลับมา หล่อบ้าอะไรกัน พอถึงห้องทุกอย่างประดับประดาด้วยของที่นางเอกชอบ แถมมีตุ๊กตาน้องหมาอีกต่างหาก เธอเลยคิดไปไกลว่า หมอนี่ต้องหวังเงิน หรือไม่ก็หวังตัวแน่ๆ พอถามค่าเช่า เขาบอกว่าเดือนละ500หยวน เท่านั้นแหละ ความคิดก็บรรเจิดทันที ตายแล้วดูแล้วเขาไม่ต้องการเงิน งั้นก็ต้องเป็นอย่างหลังชัวร์คิดได้ดังนั้นก็รีบเผ่น แต่โดนคว้าตัวไว้ก่อนจะล็อกประตูขังนางเอกไว้ในห้อง พร้อมรอยยิ้มมุมปากอย่างผู้ชนะ คราวนี้จะหนีไปไหน ภาพตัดไปที่กล้องวงจรปิดบนเพดาน พระเอกในห้องมืดๆจ้องแล็ปท็อปพร้อมพูดว่า ในที่สุดฉันก็หาเธอเจอ เมื่อประตูห้องเปิดไม่ได้ นางเอกตัดสินใจนอนค่ะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ขณะเดียวกัน พระเอกของเราก็กำลังสวมบทมหาเศรษฐีตัวร้าย ส่องกล้องแอบดูและโทรสั่งลูกน้อง ให้ไปกว้านซื้อที่ดิน แถบที่นางเอกเคยอยู่ให้หมด พร้อมประโยคเด็ด บอกเจ้าของโฮสเทลนั่นไปเปลี่ยนอาชีพซะ เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกเตรียมเผ่นออกจากบ้านอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะตกใจกรี๊ดเมื่อเห็นพระเอกโผล่มา หลังต่อปากต่อคำกันพอเป็นพิธี เขาก็เสกสัญญาเช่าห้องราคาถูกเหมือนได้เปล่ามาให้เธอเซ็น แต่แทนที่จะเอะใจ นางเอกดันไปโฟกัสกับเงื่อนไขประหลาดเรื่อง ปัญหาหัวใจ แค่เผลอจินตนาการถึงซิกแพคของเขาแวบเดียว สติสตังก็กระเจิง รีบเซ็นสัญญาพร้อมปลอบใจตัวเองว่า เขาก็ดูไม่เลวร้ายนะ พอได้เป็นเพื่อนร่วมห้องคนแรกสมใจ พระเอกก็เริ่มแผนขั้นต่อไปทันที ที่นางเอกคล้อยหลัง เขาโทรสั่งบางคนให้จัดการเรื่องงานของเธอ ณ บริษัทการเงินสุดไฮโซ นางเอกของเราไปสมัครงาน แต่เริ่มก็ดวงซวยเลย พนักงานต้อนรับทำป้ายชื่อผิด ไม่ทันไร ตัวร้ายหน้าเชิดก็โผล่มาจิกกัด สั่งให้ไสหัวไปซะ เพราะหล่อนมันระดับ VVIP ต้องได้คิวก่อน แต่แล้วเสียงสวรรค์ประกาศลั่นบริษัท รับนางเอกเข้าทำงานตำแหน่งผู้ช่วย แบบไม่ต้องสัมภาษณ์ อึ้งกันไปทั้งบางสิคะ โดยเฉพาะยายตัวร้ายผู้จัดการที่หน้าเหวอเป็นปลาทองขาดน้ำ พนักงานต้อนรับรีบเปลี่ยนจากหน้าแมวเป็นหมาเชื่องๆ มาบริการแทบไม่ทัน ส่วนนางเอกเราก็แอบคิด หรือจะเป็นฝีมือพระเอกกันนะ แหมปากบอกไม่อยากใช้เส้น แต่พอได้บัตรพนักงานมาจริงๆ ก็ยิ้มแก้มปริเลย ที่บ้านพระเอกกำลังจัดฉากดินเนอร์ใต้แสงเทียนสุดหรู เพื่อฉลองที่นางเอกได้งาน เป็นผู้ช่วยนักบัญชีแบบงงๆ ทั้งที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำ บทสนทนาเริ่มต้นด้วยการบ่นว่า สเต็กเหนียวยิ่งกว่ายางรถยนต์ ก่อนจะตัดเข้าโหมดดราม่าเมื่อนางเอกประกาศว่าจะล้างแค้นให้พ่อผู้ถูกใส่ร้าย พระเอกทำทีเป็นซึ้งจนน้ำตาซึม วันต่อมานางเอกตื่นสาย แต่งตัวก็มั่วซั่ว พระเอกประธานบริษัทปลอมตัวมาเป็นคนทั่วไป คอยตามตื้อว่าจะไปส่ง พอปฏิเสธว่าจะขึ้นรถไฟฟ้าเพราะกลัวรถติด พี่แกก็ลากไปขึ้นรถหรู พร้อมคนขับส่วนตัวหน้าตาเฉย แล้วแถว่าเป็นรถเช่า พอถึงออฟฟิศความก็แตกโป๊ะว่ารูมเมทกระจอกกระจอก คือลูกชายลูกค้ารายใหญ่สุดของบริษัท นางเอกเลยได้แต่ยืนช็อก มีคนเห็นว่าเธอลงมาจากรถพระเอก ต้องลือกันไปทั้งบริษัทแน่ ยายตัวร้ายหัวหน้าผู้จัดการปาเอกสารใส่นางเอก เดินสับขาเข้ามาอย่างมั่นอกมั่นใจ มือถือแก้วกาแฟ ปักใจเชื่อว่านางเอกเป็นเด็กเส้นทำงานไม่เป็น กล่าวหาว่ารายงานการเงินที่นางเอกทำห่วยแตก มีลูกคู่คอยผสมโรงอีกต่างหาก พอนางเอกจะเอาต้นฉบับมายืนยันความบริสุทธิ์ ผู้จัดการก็ทำกาแฟในมือหกใส่ บังเอิญจังเลยเนาะ ตัดภาพไปที่ห้องประชุม ลูกค้ากำลังเดือดปุดๆกับตัวเลขมั่วซั่ว ผู้จัดการก็โบยให้นางเอกเต็มๆ กะจะตบสั่งสอนปิดจ็อบซะหน่อย แต่ช้าก่อน พระเอกขี่ม้าขาวในชุดสูทก็พุ่งเข้ามา คว้ามือไว้ทันพอดีเป๊ะ พร้อมเฉลยกลางที่ประชุมว่า ต้นฉบับอยู่ในคลาวด์แถมมีหลักฐานมัดตัวนางผู้จัดการแสบคาหนังคาเขาว่า แอบแก้ไฟล์ สรุปคือหน้าแหก โดนไล่ออกผ่านแชทไปหนึ่งกลุ่ม ส่วนพระเอกก็คูลบอกว่าประชุมต่อ ทิ้งให้นางเอกงงในใจว่านี่มันเรื่องบังเอิญ หรือเขาตั้งใจมาช่วยกันแน่ ค่ำคืนดึกดื่น นางเอกกำลังเดินโซซัดโซเซจะกลับบ้าน จู่ๆรถของพระเอกก็มาจอดเทียบ บอกให้เธอขึ้นรถกลับบ้านด้วยกัน ตัดสินใจได้เร็วมาก นางเอกก็กระโดดขึ้นรถไปเลย ในรถเริ่มบทละครใหม่ นี่คุณเป็นทายาทบริษัทจริงหรอ เขาตอบอย่างเท่ๆว่า เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นของฉันแล้ว แต่พอนางเอกอดครวญว่าในออฟฟิศนินทาว่าฉันเป็นเด็กเส้น เขาก็รีบแก้ตัวทันที เปล่าๆน่ะ ผมแค่ยืมรถเพื่อนมา เพื่อนที่เป็นทายาทน่ะ กลับมาถึงคอนโดสุดหรู นางเอกพยายามเรียกร้องศักดิ์ศรี ฉันอยากใช้ความสามารถของตัวเอง พระเอกเลยตอบกลับแบบหล่อๆว่า ฉันไม่ได้ช่วยเธอ แค่กำจัดอุปสรรคให้เฉยๆ พร้อมกับรุกเข้าใกล้ จับมือถือแขน ส่งสายตาหวานเจี๊ยบ แค่อยากปกป้องคนสำคัญ ผิดด้วยหรอ นางเอกผู้ยืนหยัดในความสามารถของตัวเองก็เลยเขิน ผลักเบาๆพอเป็นพิธีแล้วบอก ใจร้อนจัง สุดท้ายก็ยอมง่ายๆ ก็ได้ แต่คราวหลังอย่าให้โจ่งแจ้งมากนะ ว่าแล้วก็วิ่งหนีเข้าห้องไปยืนยิ้มเขินอยู่คนเดียว ต่อมาในร้านกาแฟสุดหรู กับบทสนทนาสุดปลอมของเพื่อนรักนางเอก ที่รีบเปิดประเด็นอวดชีวิตดีๆงานเลิศเงินเดือน7หลักสารพัดจะอวยตัวเอง ก่อนจะหันมาแขวะนางเอกที่นั่งฟังเงียบๆว่ายังซุกหัวนอนในรูหนูอยู่หรือเปล่า แต่นางเอกที่โดนดูถูก กลับสวนหมัดน็อกเบาๆว่า อ๋อ ฉันย้ายไปอยู่อินติ่งอพาร์ตเมนต์แล้วทำเอาเพื่อนขี้อวดถึงกับช็อก cinema เพราะที่นั่นมีแต่เศรษฐีเท่านั้นแหละที่มีปัญญาอยู่ พอรู้ว่านางเอกมี roommate หนุ่มหล่อช่วยจ่ายค่าห้องให้ แถมยังตาดีเห็นนาฬิกาปาเต็กฟิลิปรุ่น limited บนข้อมือผู้ชายในรูป ก็รีบตีตราทันทีว่า นางเอกเป็นนกน้อยในกรงทอง แล้วก็ชิ่งหนี ทิ้งบิลแพงหูฉี่ให้จ่ายหน้าตาเฉย แต่เรื่องยังไม่จบ เมื่อพระเอกขี่ม้าขาวในคราบนักธุรกิจโผล่มาจ่ายเงินให้แบบหล่อๆ ทิ้งให้นางเอกของเรางงเป็นไก่ตาแตก พอกลับถึงห้อง ถึงเพิ่งจะตาสว่างว่าคอนโดน่ะมันแพงแค่ไหน แต่แทนที่จะสำนึกบุญคุณ กลับไปคิดเข้าข้างตัวเองว่า ช่างเถอะ ผู้ชายอะไรใช้เครื่องซักผ้ายังไม่เป็น ก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉันหรอก นางเอกไปหาพระเอกที่ห้องของเขา แต่เขาไม่อยู่ เธอก็เลยช่างสงสัย เพราะพระเอกชอบล็อกห้องอยู่คนเดียวมืดๆ นางเอกบุกเข้าห้องทำงานเขาซะเลย ดันไปเจอปลอกคอ ลองทาบคอตัวเองแล้วคิดว่าเข้าใจผู้หญิงไปอีก ด้วยความที่เป็นเพื่อนร่วมห้องที่ดี ก็เลยสวมวิญญาณแม่บ้านทำความสะอาดห้องให้เขาซะเลยบ่นอุบว่าใครได้แต่งงานกับเขาต้องลำบากแน่ๆ แล้วก็โป๊ะแตก เจอคอลเลกชันรูปถ่ายตัวเองเต็มลิ้นชัก ตอนแรกก็ยังขำๆว่า อุ๊ย stalker โรคจิตเบาๆ แต่พอดูวันที่เท่านั้นแหละ รูปไล่มาตั้งแต่มัธยมปลาย ความโลกสวยพังทลายในพริบตา ความทรงจำเก่าๆ ที่เพื่อนขี้อิจฉาเคยเตือนว่าเป็นนกน้อยในกล่องทอง ก็แวบเข้ามา ในที่สุดสมองก็ประมวลผลได้ว่า การที่คุณชายมาขออยู่ด้วยกันไม่ใช่พรหมลิขิต แต่เป็นแผนที่เขาวางอย่างดีมาเป็น10 ปี ขณะที่กำลังช็อก พระเอกก็เปิดประตูเข้ามา พร้อมประโยคเด็ด นึกไม่ถึงเลยว่าสุดท้ายก็รู้จนได้ พระเอกจับได้ว่านางเอกรู้ความลับสุดยอดของเขา เลยจะลงโทษด้วยการให้ทำงานเพิ่ม โถพ่อคุณช่างโหดร้ายอะไรเบอร์นี้ แต่นางเอกก็ไม่ยอมแพ้ ตอบกลับด้วยหลักฐานมัดตัวว่า พระเอกนี่แหละตัวดี เป็น stalker ตัวพ่อ แอบถ่ายรูปเก็บข้อมูลส่วนตัวเอาไว้เพียบ แล้วมาสอนเรื่องความเป็นส่วนตัวกับเธอเนี่ยนะ พอจนมุม พระเอกก็งัดไม้ตายสูตรสำเร็จ กระซิบข้างหูประโยคหล่อๆ ผมต้องการให้คุณช่วยชีวิตผม แล้วก็ฉวยโอกาสหอมคอนางเอกไปหนึ่งฟอด นางเอกก็ผลักสิคะรออะไร วิ่งหนีไปเลย ส่วนพระเอกก็ยืนเก๊กหล่อขยับแว่นตามสไตล์ หลังจากนั้นนางเอกก็เข้าสู่โหมดสับสนในตัวเอง เดี๋ยวก็ว่าเขาเป็นคนดี เดี๋ยวก็ว่าเขาน่ากลัว สุดท้ายก็ทนไม่ไหว กลับไปรื้อห้องเขาอีกรอบ แล้วเจอแจ็คพอต ใบรับรองแพทย์ที่บอกว่า พระเอกป่วยสารพัดโรคทางจิต เขาก็แค่คนป่วย เข้าใจได้ เท่านั้นแหละ จากที่วางแผนจะหนีหัวซุกหัวซุนเมื่อ 5 นาทีก่อน ก็เปลี่ยนใจ 180 องศาในทันทีทันใด แค่นึกได้ว่าเขาเคยช่วยแมวไว้ ความคิดที่จะหนีหายวับไปกับตา กลายเป็นว่าฉันจากกตัญญูไม่ได้ ฉันต้องรักษาเขาให้หาย นางเอกตัดสินใจเผชิญหน้ากับพระเอก พระเอกผู้น่าสงสารเลยเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังว่า มีแม่เลี้ยงจอมบงการที่จัดฉากชีวิตให้เหมือนกับหนัง The Truman Show แถมยังมีโรคประหลาดหัวใจป่วยที่ยาแก้คือคนเป็นๆ ซึ่งผู้โชคดีคนนั้นก็คือนางเอกคนเดียวที่ผ่านการสืบประวัติแล้วว่าของจริง ไม่ใช่คนที่แม่ส่งมา ช่างโรแมนติกเสียนี่กระไร แทนที่จะวิ่งหนี นางเอกกลับบอกว่า ขอเวลาคิดหน่อย ต่อมาก็มาในลุคสดใส พร้อมบทลงโทษสุดโหดคือ แตงกวาดองพริกนรก พระเอกยอมรับบทลงโทษ ยืนกินแล้วเก๊กทำเป็นไม่รู้สึก บอกว่าจืดชืดกว่าน้ำตาของเธออีก แต่พอประตูปิดเท่านั้นแหละ แทบสำลักพริกออกมา แต่ก็ยังยิ้มยังมีความสุข ณ สะพานไม้สุดเศร้า นางเอกกำลังดราม่าคิดถึงหมาที่ตายไป จู่ๆก็เจอปลอกคอที่พระเอกแอบเอามาวางไว้ให้ จากซีนซึ้งๆ กลายเป็นระแวงว่าโดน stalker ตามซะงั้น ตัดภาพไปก่อนหน้า นางเอกกำลังจะเอาของขวัญไปให้พระเอก แต่ดันไปเห็นเขาโดนสาวสวยปริศนาจูบแก้มเข้าให้ ฉากคลาสสิก นางเอกก็ใจสลาย วิ่งหนีทั้งน้ำตา กลับมาที่ห้อง เธอก็เก็บกระเป๋าเตรียมหนี ส่วนพระเอกที่เพิ่งกลับมาก็ทำหน้างงๆถามว่า เป็นเมนหรอ เจองี้ นางเอกเลยจัดชุดใหญ่ ด่าเขาว่าเป็นทั้งคนโกหกทั้ง stalker แถมยังเป็นต้นเหตุให้หมาสุดที่รักของเธอตายตาไม่หลับ พระเอกเลยสวนกลับนิ่มๆ แต่ damage แรงว่า อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นอดีตภรรยาฉันเอง ขณะเดียวกันด้านนอกตึก ว่าที่แม่สามีตัวร้ายก็สั่งลูกน้อง เตรียมจับตัวนางเอกไปมัด ส่วนในห้องพระเอกก็เล่าเรื่องชีวิตสุดน่าสงสารของตัวเองว่า เป็นแค่หุ่นเชิดของแม่เลี้ยง โดนจับแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก และเฉลยไพ่ใบสุดท้ายว่า ตัวเองคือทายาทลั่วกรุ๊ปจริงๆ และโคตรอภิมหาเศรษฐี นางเอกพอรู้ความจริง แทนที่จะเห็นใจ กลับมัวแต่คิดว่า ตัวเองมันต่ำต้อยซะงั้น เพลียใจ พระเอกบอกว่าเขาเพิ่งเคลียร์ทางสะดวกกับภรรยา ด้วยการฟาดหุ้นบริษัทให้ 20%แลกกับใบหย่าช่างเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าซะจริง แน่นอนว่านางเอกเราก็ปรี๊ดแตกถามเลยว่าเห็นฉันเป็นของแถมหรือไง แต่พระเอกก็ยืนยันเสียงแข็งว่านางเอกคือครอบครัว นางเอกเลยประกาศกร้าว เดี๋ยวพอรักษาอาการป่วยของเขาหายเมื่อไหร่ จะชิ่งทันทีพอคุณชายเลยรีบงัดไม้ตายบอกว่า อาการป่วยต้องกินยาเป็น10 ปี หายได้ด้วยพลังรักจากเธอล้วนๆ ยาเยอะก็ไม่ต้องกินแล้ว โรแมนติกไหมล่ะ ไม่ได้บงการอะไรเลยจริงๆ แต่นางเอกก็ยังไม่สิ้นสงสัย แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเปลี่ยนใจล่ะ พระเอกเลยทิ้งท้ายด้วยคำพูดหล่อๆว่า เวลาจะพิสูจน์ทุกอย่าง แล้วก็เดินจากไปอย่างเท่ๆ นางเอกเลยได้แต่ตะโกนไล่หลังไปว่า ถ้ากล้าหลอกฉันนะ จะเอารูปน่าเกลียดน่าเกลียดของคุณไปแฉให้หมดเลย วันต่อมา พระเอกสวมบทพ่อบ้านถูพื้น จัดห้องนอนมุ้งมิ้ง พร้อมดินเนอร์ใต้แสงเทียนสุดเลี่ยน เพื่อรอนางเอกกลับบ้าน แต่รอจนเหงือกแห้ง4 ชั่วโมงผ่านไป ก็ยังไม่กลับมา โทรไปตามถึงได้รู้ว่าไปเมาปลิ้นกับหัวหน้าอยู่ ตัดภาพมาที่นางเอกของเรา เมาแอละเมอถึงเกมด่านที่ 986 ในห้องคาราโอเกะ ขณะที่สองเฒ่าหัวงูกำลังจะยัดยาบางอย่างใส่ปาก ทันใดนั้น พระเอกก็พังประตูเข้ามา เปิดมือถือแฉความชั่วของเหล่าร้ายจนหมดเปลือก ตั้งแต่เรื่องสินบนยันรหัสบัญชีธนาคารสวิสสองเฒ่าถึงกับกลัวจนหัวหด พระเอกเลยอุ้มนางเอกที่ยังเมาไม่ส่างกลับบ้านไปอย่างหล่อๆ พอถึงบ้านเขาอุ้มเธอเดินเข้ามาในห้องนอนอย่างช้าๆ ขณะที่นางเอกละเมอออกมาว่า ห้ามไม่ชอบเน็กไทที่ฉันซื้อให้นะ พระเอกค่อยๆ วางเธอลงบนเตียงอย่างนุ่มนวล จากนั้นจึงก้มลงถอดรองเท้าส้นสูงให้เธออย่างเบามือ เขาจัดท่าให้เธอนอนสบายขึ้น และดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างของเธอไว้ ก่อนจะนั่งลงข้างๆ มองดูใบหน้าของเธอ พระเอกหยิบเนคไทที่นางเอกให้ขึ้นมาดูด้วยแววตาที่รู้สึกผิด เขาพึมพำขอโทษที่นำของขวัญของเธอไปทำเรื่องโง่ๆแล้วจึงค่อยๆลูบผมของนางเอกอย่างอ่อนโยนทำให้นางเอกขยับตัวเล็กน้อยในขณะที่ยังหลับอยู่ ทันใดนั้น นางเอกก็ลืมตาขึ้นมา เธอคว้าเสื้อของเขาแล้วดึงเข้ามาใกล้ จากนั้นก็เริ่มปลดกระดุมเสื้อของเขาอย่างช้าๆ สายตาของทั้งคู่ประสานกันอย่างลึกซึ้ง เขายื่นมือไปช่วยเธอแกะปมชุดกี่เพ้าออกอย่างแผ่วเบา บรรยากาศก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันต่อมาพอตื่น นางเอกแทบสิ้นสติที่ตัวเองดันไปนอนกับพระเอกซะแล้ว แต่ก็ไม่วายหยิบโทรศัพท์ของเขามาถ่ายรูปเก็บไว้ พระเอกแอคท่าทำเท่ให้ถ่าย ก่อนที่นางเอกจะเห็นว่าในโทรศัพท์ของเขามีรูปน้องหมาสุดที่รักของเธออยู่ด้วย นางเอกตกใจมากปาบเข้าที่หน้าพระเอกทันที ถามเขาหมายความยังไง พระเอกเล่าว่าสมัยเด็กเขาเป็นเจ้าของเดิมของหมาตัวนั้น แต่เพราะแม่เลี้ยงไม่ชอบมัน เลยให้ลูกน้องจับหมาใส่กระสอบโยนน้ำ เขาตามไปช่วยไม่ทัน แต่นางเอกกลับช่วยมันไปแล้ว เขาเลยตัดสินใจว่าหมาอยู่กับเธอปลอดภัยกว่าอยู่กับเขา นั่นคงเป็นจุดเริ่มต้นให้เขาแอบตามเธอ พระเอกยังเฉลยกลางเตียงอีกว่า จัดฉากเรื่องสัมภาษณ์งานทั้งหมด เพื่อล่อนางเอกมาติดกับ แต่นางเอกแทนที่จะโกรธกลับซึ้งใจซะงั้น ตกลงคบกันแบบงงๆ ตัดภาพมาที่ออฟฟิศ พระเอกเรียกนางเอกมากลางวงประชุม แค่จะให้ดีไซเนอร์วัดตัวตัดชุดราตรีไปออกงานสังคม หวานจนมดขึ้นออฟฟิศ แต่ความหวานก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อโทรศัพท์จากแม่เลี้ยงใจร้ายดังขึ้น เปิดศึกด่ากราดผ่านสายหาว่านางเอกเป็นนางจิ้งจอกมาหลอกพระเอก แถมขู่จะตัดช่องทางทำมาหากิน แต่พระเอกก็หาได้แค่ไม่ ตอบกลับไปเบาๆว่า เจอกันที่งานเลี้ยงตระกูลครับแม่ พร้อมวางสายใส่สวยๆ ทิ้งให้นางเอกหน้าเหวอ แต่สุดท้ายก็โดนพ่อหนุ่มคลั่งรักปลอบไปว่าเชื่อใจผมนะ ต่อมาพระเอกควงนางเอกไปเปิดตัวที่คฤหาสน์สุดหรู นางเอกก็จัดเต็มชุดราตรีสีเขียว พร้อมด้วยโชเกอร์สุดเก๋ ที่แน่นอนว่าเหล่าผู้ดีเต่าล้านปี มองปุ๊บก็ตัดสินว่าเป็นปลอกคอสุนัขทันที แขกเหรื่อเริ่มซุบซิบว่านางเอกเป็นของเล่นชิ้นใหม่หรือเปล่า จากนั้นตัวแม่ของบ้าน คุณแม่เลี้ยงสุดที่รัก ก็เสด็จลงมาจากบันได เพื่อสแกนเด็กใหม่ของพระเอก เธอประณามว่าโชเกอร์มันบ้านๆไปหน่อย แล้วพยายามยัดเยียดสร้อยทับทิมเวอร์วังให้ใส่แทน เพราะของแบบนี้มันต้องแพงๆเท่านั้นถึงจะคู่ควร โชคดีที่พระเอกยังพอมีสติ บอกแม่ให้ถอยไป มื้อค่ำนี่ไม่ใช่การกินข้าว แต่เป็นการเชือดเฉือนทางธุรกิจ คุณแม่เลี้ยงเปิดประเด็นด้วยการอวดสเต็กฝรั่งเศสที่คนธรรมดาไม่มีปัญญาได้กิน ก่อนจะหันไปขยี้คุณอาที่ทำเงินหายไป 2,000 ล้าน แล้วบังคับให้เซ็นยึดบริษัทกันซึ่งๆหน้า ตอนนั้นเองนางเอกของเราก็ถึงบางอ้อ นี่มันไม่ใช่งานเลี้ยงตระกูล แต่มันคือ Game of Thrones เวอร์ชันละครหลังข่าวชัดๆ บรรยากาศตึงยิ่งกว่าหนังหน้าตัวร้าย คุณแม่ดีเด่นแห่งปีในชุดกี่เพ้า เดินยิ้มหวานเจี๊ยบ เสิร์ฟของว่างถ้วยจิ๋วให้ว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยตัวเอง บริการดีขนาดนี้ ไม่ยาพิษก็ยาเบื่อแล้วล่ะ พระเอกที่เหมือนจะเรียนหลักสูตรชิมพิษมาตั้งแต่เกิด ก็รีบสดเรียบแทนนางเอก พร้อมกระซิบสั่งแม่ อย่าแตะคนของผม ไม่ทันไรพ่อบ้านก็มารายงานว่า พ่ออาละวาด คุณแม่ก็สั่งแบบชิวๆโยนให้หมากินซะ ลูกชายหน้าเหวอ นั่นพ่อผมนะ เราวิ่งออกไปดู ส่วนคุณแม่ก็หันมาเล่าเรื่องน่ารักน่ารักให้นางเอกฟัง ว่าเคยฉลองวันเกิดพระเอก ด้วยเค้กท็อปปิ้งเศษแก้วให้ผัวเก่ากินเล่นๆ และเก็บไว้ทรมานให้ดูว่าลูกชายแท้ๆ กลายเป็นหมาเฝ้าบ้านของตัวเองได้ยังไง ครอบครัวสุขสันต์ที่แท้ทรู ตัดภาพไปที่ห้องใต้ดิน พ่อผู้ถูกซ้อมปางตาย ยื่นบัญชีลับให้พระเอก พร้อมเฉลยว่าทั้งหมดนี่เป็นแผนของนางมารร้ายนั่นแหละลูก รีบกลับไปช่วยแฟนแกเร็ว แล้วก็สลบไป นางเอกโดนแม่พระเอกแฉกลางงานด้วยแท็บเล็ตคู่ใจว่า จริงๆแล้วนางเอกจนมาก ไม่คู่ควรกับพระเอกเลยสักนิด เธอเลยมีทางเลือกให้นางเอกสองทาง ว่าจะไสหัวไปเอง หรือจะให้ช่วยจัดการทั้งพ่อทั้งลูกแบบถาวร นางเอกเลยเลือกบทนางเอกสู้ชีวิต เวอร์ชันซินเดอเรลล่าถอยหลัง ทิ้งรองเท้า ฉีกกระโปรง และประกาศเลิกกับพระเอกหนึ่งกลุ่มแน่นอนว่าพระเอกของเราก็วิ่งเข้ามาตอนตลาดวายไปแล้วจ้ะ ได้แต่ยืนตะคอกใส่แม่ ที่ตอบกลับเบาๆว่า อย่าพยายามเก็บหมาจรจัดมาเลี้ยงเลย มันไม่ work หรอกคุณชาย พระเอกเหวี่ยงใส่แม่ แม่บอกว่านางเอกมันก็แค่เด็กถังแตกที่พ่อกำลังจะติดคุก แม่ก็แค่ยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ให้ พระเอกถึงกับช็อก อุตส่าห์สร้างกรงทองไว้ให้ แต่ดันมีคนมาเปิดประตูซะได้ ฮึดฮัดฟึดฟัดขู่จะเผาบ้านทิ้ง แม่ยิ้มย้อมุมปาก แล้วตัดบัตรเครดิตทันที ไปสิ ไปหานกกระจอกของแกสิ แต่อยู่ในสภาพยาจกนะ พระเอกประกาศกร้าวว่า ผมไม่ใช่เด็ก10 ขวบแล้ว แล้วก็วิ่งจั่นออกไปเลย กลับถึงคอนโด เขาวิ่งพล่านไปทั่ว เรียกชื่อนางเอกเหมือนลูกหมาหลงทาง แต่กลับเจอแมวของเธอ พร้อมความหวังอันริบหรี่ แต่เปล่าเลย มันมาพร้อมของขวัญอำลา เป็นเทปบันทึกเสียงดราม่า แม่คุณพูดถูก ฉันมันก็แค่หมาข้างถนน ความรักของเรามันก็แค่ฝัน ปอลอฝากเลี้ยงแมวด้วย พระเอกฟูมฟายก่อนจะเอ๊ะ หันไปเห็นกล้องวงจรปิดที่แม่เลี้ยงซ่อนไว้ซะงั้น พอรู้ตัวว่าโดนแอบดูมาตลอด ก็สวมบทโคนันทันที บุกไปแฉแม่เลี้ยงตัวร้ายเป็นฉากๆ ว่าทำเรื่องชั่วมามากแค่ไหน ทั้งวางยาปู่ ปลอมพินัยกรรม ทุบพ่อจนเดี้ยง สารพัดจะสรรหามาทำ แม่เลี้ยงก็มาตามสเต็ปละคร ฉันทำเพื่อเธอนะ แต่พระเอกของเราฉลาดขึ้นมาทันที ตอกกลับหน้าหงาย พร้อมประกาศตัดสัมพันธ์ ผมขอเปลี่ยนนามสกุล แล้วเดินจากไปอย่างหล่อๆ ทิ้งให้แม่เลี้ยงกรีดปาข้าวของอยู่ข้างหลัง ส่วนพระเอกก็รีบไปตามหานางเอกที่บริษัท แต่ก็ช้าไปอีกตามเคย เธอลาออกแล้ว ทิ้งไว้แต่เศษรูปคู่ในเครื่องทำลายเอกสารให้ดูต่างหน้า พระเอกวิ่งไล่ตามรถนางเอกแบบใน MV แต่ก็นะไม่ทัน ได้แต่ยืนเศร้ากลางถนนไปตามระเบียบ นางเอกกลายเป็นสาวน้อยผู้พ่ายแพ้ต่อเมืองกรุง ลากกระเป๋ามาซุกหัวนอนในบ้านเช่าเก่าใกล้โดนทุบ พอเห็นกำแพงแปะรูปก็ทำซึ้ง ยืนรำลึกความหลังอยู่คนเดียว ไม่นานพระเอกก็โผล่มา แต่ไม่เจอนางเอก ทันใดนั้น ตัวประกอบนักดนตรีก็สปอยว่าเห็นนางเอกร้องไห้จะเป็นจะตายอยู่ตรงนี้แหละ พระเอกได้ยินปุ๊บก็ของขึ้น รีบวิ่งหน้าตั้งตามหาทันที ตัดภาพมาที่นางเอก รับสายพ่อบอกว่าชีวิตดีดี งานรุ่งเงินเพียบ ทั้งที่ในบัญชีเหลือติดตัวอยู่100กว่าหยวน แต่พอพ่อชวนกลับบ้านปีใหม่เท่านั้นแหละ น้ำตาท่วมจอ สารภาพหมดเปลือกว่าไม่ไหวแล้ว จะกลับไปซบอกพ่อที่บ้านนอก ที่ผ่านมาคือปากแข็งมาโดยตลอด สุดท้ายเก็บกระเป๋าเตรียมชิ่งกลับบ้าน ยืนสั่งลาแมว สั่งลาตึกอย่างกับนางเอกมิวสิกวิดีโอ แต่ยังไม่ทันซึ้งเสร็จ พระเอกก็โผล่มาตัดบทเป๊ะๆ พร้อมประโยคเด็ดชวนเลี่ยน แม้แต่คำบอกลาต่อหน้า เธอก็ยังตระหนี่ที่จะให้ฉันหรอ ทั้งสองจ้องหน้ากันไปมา นางเอกบอกพระเอกว่า ฉันก็แค่ต้นหญ้า ไม่คู่ควรกับกรงทองของคุณหรอก พระเอกเลยจัดให้เปลี่ยนชื่อใหม่และเปย์หนัก ด้วยโปรเจกต์อสังหาอินอินกรีนแลนด์ขึ้นบิลบอร์ดกลางเมืองไปเลยสิคะ นางเอกงอนตุ๊บป่องอีกรอบ นึกว่าพระเอกไปกิ๊กกักกับหุ้นส่วนสาวที่ไหนได้เป็นแผนซ้อนแผน ที่แท้ พระเอกจับมือกับอดีตภรรยา เพื่อล้มธุรกิจของแม่ตัวเอง เหตุผลก็คือเพื่อนางเอกล้วนๆ จากต้นหญ้าผู้น่าสงสาร กลายเป็นค้อนทุบทุนนิยมในพริบตา แค่เห็นชื่อตัวเองบนตึก น้ำตาก็ไหลกลับมา happy ending ซะงั้น ตัดภาพไปที่คุณแม่ตัวร้าย ที่กำลังหัวร้อน เตรียมประกาศตัดแม่ตัดลูก ส่วนคู่พระนางก็กลับไปสวีททำอาหารเช้า ป้อนกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่เลี้ยงพระเอกคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของโลก เดินกร่างเข้ามาในบริษัท แต่ดันโดนคนของพระเอกกับเดอะแก๊งสวนกลับด้วยวีรกรรมเด็ดๆ ที่ไปก่อไว้ซะหน้าหงาย คุณแม่ก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้ ฉีกหลักฐานทิ้ง โชว์เพาไปหนึ่งกลุ่ม พร้อมประกาศกร้าวว่า แค่กระดิกนิ้วก็ส่งทุกคนไปลงนรกได้แล้ว แต่เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้นสิ เพราะนางเอกโผล่มา พร้อมหลักฐานมัดตัวชิ้นสุดท้ายในแฟลชไดรฟ์ แล้วพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมตำรวจเช่นกัน ล็อกตัวแม่ของตัวเองไปเฉย คุณแม่กรี๊ดสติแตก แต่พระเอกก็ตอบกลับไปนิ่มๆว่า เสียใจด้วย พอดีว่าพวกเราดวงแข็ง ก่อนจะส่งแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา เป็นการชดใช้กรรมที่เคยก่อไว้ ปิดตำนานเจ้าแม่มาเฟียไปแบบสวยๆ เมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติสุข ที่บ้านนางเอกก็กำลังวุ่นวายกับแมวตัวแสบที่ชอบทำลายข้าวของ ทันใดนั้น พระเอกก็โผล่มากอดแล้วบอกว่าจะชวนทำเรื่องสำคัญ ก่อนจะควักสัญญาเช่าห้องร่วมตลอดชีวิต เดือนละ 500 หยวนมาขอแต่งงาน ช่างเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าซะจริง ตัดภาพไปที่ตัวร้ายประจำเรื่องอย่างคุณแม่ นั่งวีลแชร์กรี๊ดลั่นสวน ฉีกกระดาษโปรยเป็นเศษขยะ พร้อมสาปแช่งพระเอกนางเอกว่าเป็นหมาบ้า จากนั้นเรื่องก็วาร์ปไปที่ฉากขอแต่งงานสุดเลี่ยนริมทะเลสาบ ที่พระเอกจัดเต็มทั้งไฟรูปหัวใจและดอกกุหลาบให้นางเอก ก่อนจะปิดจ็อบด้วยคำพูดหวานเจี๊ยบว่า ชีวิตนี้จะไม่มีวันปล่อยให้นางเอกหลุดมือไปแน่นอน